สวัสดีครับอยู่กับผมกระดูกกับคนชาเฮ้ยนะครับอยู่กับผมกระเวฟนะครับผมวันนี้อยู่ใน Scum episode ไหนไม่รู้ที่รู้คือเราอยู่ที่เมืองใหม่ Z2 กันแล้วนะฮะอันนี้คือ ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกเลยนะตั้งแต่อัปเดตมานี่ผมกลับมาเล่นแล้วผมมาเมืองใหม่อย่างนี้นะฮะ บอกเลยว่าเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างมันเป็นเมืองใหม่แล้วไม่รู้ว่าคนจะเห่อกันหรือเปล่านะ แต่มันผ่านมา 3-4 วันแล้วคนไม่น่าเห่อเมืองใหม่กันแล้วล่ะเนาะมีแต่ผมเนี่ยเห่ออยู่คนเดียว <laughs> มาดูกันว่ารอบนี้เราลงไปที่ข้างล่างจะเจอคนหรือเปล่า เอาจริงนี่คือการเดินสำรวจ เมืองใหม่ไปด้วยกับการ หาคนไปด้วยนะครับเราไม่รู้ว่าจะโดนดักไหมนะคนในเซิร์ฟ40 คนตอนนี้ ก็หวังแค่ในใจว่าเราจะไม่ตายระหว่างการเดินสำรวจนะฮะ ถ้าเป็นมือ sniper คุณจะดักที่ไหนฮะตั้งป้อมปราการที่รีสอร์ททางเข้าเพื่อไม่ให้คนไปขึ้นเรือสีขาวสุดแสนสวยกับดักบนตึกที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จเพราะรัฐบาลเอางบไปแดกไม่น่าใช่รัฐบาลนะท่านจะเป็นไอ้นี่นายทุนใช่เหรอวะ พูดเหี้ยเนี่ย ผมว่าไอ้สองจุดนี้นี่เหมาะกับการซุ่มมากเลยนะ แต่ถ้าด่านฟ้าตรงนี้ยิงได้ตรงนู้นก็ยิงได้เหมือนกันส่วนเล็กเกินตอนนี้คือผมพยายามสังเกตอยู่นะครับว่ามีอะไรวิ่งกันอยู่ในเมืองหรือเปล่าเพราะถ้ามีคือเราจะได้รู้ไงว่ามีคนเราก็จะได้ทำการ stealth kill อาจจะไม่ stealth kill ก็ได้อาจจะเป็น stealth and looking เกผมว่าผมเข้าดีกว่า อยู่ตรงนี้นานไปเดี๋ยวหัวจะระเบิดดังปั๊บหุ้ยโหยตรงนั้นเป็นแบบอ๋อ มีควันเนี่ยควันไฟควันไฟ ฟันไฟ นึกว่าใครกำลังปิ้งไก่กันอยู่ตรงซ้ายที่ก็เป็นแบบ hotel ป่ะแบบม่านรูดอะไรเงี้ย <laughs> ม่านรูด what the fuck โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากบ้านแถวนี้ก่อนมาเดินสำรวจกันดีกว่าครับว่าจะมีอะไรให้เราบ้างโอ้ย มีที่หล่อปูนด้วยไอ้ตรงนี้นี่รูทได้ป่ะไม่ได้เว้ย เห็นมันเพิ่มจุด หาปูนมันด้วยนี่นึกว่า ไอ้พวกเมืองนี้จะมีให้เอาสิ ไหนดูซิว่า Z2 มันต่างจากเมืองอื่นยังไงมันก็คงไม่น่าจะต่างหรอกนะในเรื่องของ โครงสร้างภายในบ้านจุด drop อะไรพวกนี้ ก็ถือว่ามาเป็นแบบ เดินเล่นกันนะมาพิสูจน์ว่าเมืองนี้มีอะไรคนดูที่ดูก็จะได้แบบโอ้ว้าวนี่น่ะเหรอเมืองใหม่ Z2 โอ้โหแม่งไม่น่าไปเลยอะรกชิบหายอะไรเงี้ย ผมเสียเวลาแบบวิ่งวิ่งปะทะอยู่นี่คือแบบ performance drop นี่ frame rate ตกเหลือ12เหมือนทุกครั้งนี่ผมแตกเลยนะ ผมร้องไห้เลยนะ เดินเดินอยู่ผมก็กลัวเหมือนกันนะคือผมต้องใช้สมาธิด้วยไงแบบฟังเสียงอะไรเงี้ยแต่พอผมพูดไปด้วยแล้วสมาธิมันจะไม่ค่อยมีนะฮะอาจจะเงียบเป็นพักๆนะครับต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเราเล่นไปพูดไปตลอด ทั้งการทั้งคิดทั้งพูดทั้งเล่นไปด้วยเดี๋ยวนี้มัน ผมทำไม่ได้นะฮะสมาธิไม่มีไม่เก่งพอ ยังไม่มืออาชีพนะครับ สังเกตได้ว่าผมเอาระเบิดมาด้วยนะ small anti personal mine เอามาไว้เผื่อคนจะตายผมเอามากันภัยก่อนผมจะตายไว้ก่อนนี้เป็นเล่นเล่นเล่นมุกเล่นเสียงไงมุกพ้องเสียง ฝนตกงี้มองยากนะฮะ แล้วมาทำไมตอนฝนตกวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่มันก็เหมาะอยู่นะเมืองนี้มันเหมาะกับแบบ แนวที่แบบ ริมเลนะ ปลาฉลามนะ โหถ้าผมหิวข้าวนี่แบบ ไม่ต้องเดินไปซื้อเสียตังค์เลยผมตกปลาฉลามกินได้เลยแถวเนี้ย <laughs> มันเป็นเล่น ใครเคยฟังไอ้นี่บ้างประวัติไอ้ นักดนตรีไอ้ในช่อง History Rock TV นะฮะ ที่ว่าโรงแรม ประเทศอะไรวะที่สามารถ ตกปลาขึ้นมากินได้ระหว่างที่อยู่ในหน้าต่างโรงแรมเนี้ยมันจะเป็นทะเลใช่ไหม เขาสามารถตกปลามาได้โอ้โหแม่งตกปลาขึ้นมากินในโรงแรมอ่ะแล้วไอ้วงดนตรีเหี้ยเนี่ย แม่งโคตรสุด แม่งตกปลามาเกลื่อนห้องแบบกลิ่นคาวฟุ้งเต็มแบบทั่วอาคารน่ะไอ้ที่แล้วแม่งแบบมีข่าวที่แบบยัดปลาใส่อวัยวะเพศหญิงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหาฉลามป่ะน่าจะใช่โอ้โหมึงสุดจริง โหมึงก็ร็อกเกินโอ้โหโคตรชอบอ่ะ หมายถึงชอบแบบลงสไตล์ของ โรงแรมนะคอนเซปต์ตกปลาได้ถ้าอยากตกไม่ใช่คอนเซปต์ยัดปลาใส่ รูสวรรค์เทวดานะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เชี่ยมันจะโหดเกินไปไอ้สัส นี่ติดเหลืองนะเนี่ยผมบอกเลยนะพระป่าคว่ำนะไม่ได้ตังค์นะผมบอกเลยพูดขนาดเนี้ย <laughs> เมืองใหม่อยู่เกาะ Z ถ้าไม่ใช่จุดฟาร์มอย่าง Z1 นะเจ้าถิ่นจะไม่ค่อยมีแต่นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเป็นเมืองใหญ่เมืองใหญ่ส่วนใหญ่มันก็ไม่ใช่ high loot นะสำหรับผม ผมมองว่ามันแค่เมืองที่เอาไว้ฟาร์มแบบ อาหารนะ อาหารอะไรพวกนี้ เฮ้ยอันนี้สวยนะ Think positive One Love โอ้โหโปสเตอร์สวยอันนี้หมาแมว หมาแมวกับกระต่าย เล่นไอ้นี่ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะผมชื่อมันติดอยู่ในปากอ่ะ เขาเรียกอะไรนะแบนโจแบนโจป่ะ ประมาณนี้ไม่รู้ว่าเรียกอะไรถ้าเรียกผิด แก้ให้ด้วยนะครับใต้เมนต์เดี๋ยวผมกลับไปกดถูกใจให้ ตอนนี้คือเจออะไรเรากินอย่างเดียวครับยัดให้เต็มครับ target เรา80แล้วอุ้ย เฮ้ยพวกผีนี่รู้ดีว่ะ ไม่ธรรมดานะผมแค่เคี้ยวข้าวเองยังได้กินขนาดนี้ เฮ้ยเหี้ยแม่งตกใจหมด ปิดประตูก๊อกก๊อกก๊อก มึงเข้ามาทางไหนวะ ปิดแม่งเลยสัตว์200คิวพอเป็นไงเป็นไงเป็นไงเล่นทางเล่นทางโอ้โห หัดเป็นผีหัดเป็นผีแค่เป็นแค่ผีหัดกินเนื้อคนน่ะจะไปจับทางคนอย่างผมไม่ได้หรอกครับผม ตรงนี้มันคืออะไรวะเขียนสักคำว่า Scum ด้วย โปสเตอร์ Scum ใหญ่มากโอ้โห Scum season 2 Sunday 19 C Scum คือเหี้ยอะไรแปลว่าอะไรวะ ผมนึกว่านี่คือสำนักงานที่เหล่าผู้พัฒนาเกม Scum อยู่นะผมจะเข้าไปกราดยิงแบบแลมโบ้เลย มึงช่วย performance เกมให้ดีหน่อยกูแหลก สำรวจทีละบ้านอย่างนี้ไม่ทันใจเว้ยเดี๋ยวดูไปทีละส่วนดีกว่าไอ้ตึกที่โปสเตอร์อย่างนี้ก็น่าจะบ้านธรรมดาแหละ นี่ผมบอกเลยว่านี่ไฮไลท์ใครมานี่ต้องมาดูนะฮะ ท่าเรือครับผมโอ้โห ท่าเรือใหญ่มาก เป็นจุด drop เรือนั่นเองน่าจะ drop แหละไอ้พวกเงี้ยมันไม่น่าไป drop แถวๆตามไอ้ลานไม่น่าหรอก พี่มาขามันคงไม่ไป drop เรือกันแถวนั้นอะ ไหนดูซิที่นี่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยเว้ย ขวดเป๊ปซี่โคลา20ดีหน่อยผมจะได้ไม่ต้องไปเก็บไอ้ ขวดน้ำเปล่า 5/5 มาเยอะเพราะว่าขวดเดียวจบเลยไง 20/20 เท่ากับเหมือนมีน้ำเปล่าประมาณ4ขวดอะ ฝนเริ่มจะหยุดแล้วครับ ไม่น่าจะมีอะไรเนาะแถวนี้ พอบอกไม่มีปุ๊บโผล่หัวมาฮัลโหล motherfucker <laughs> ไม่ต้องจินตนาการต่อเลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น ชวนกันกงเล่าดิเฮียใครจะยิงกันนะเหรอ <laughs> อุ้ยอุ้ย frame rate เหลือ17อุ้ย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 มึงทำไปเล่นไปไอ้เฮีย เกิดอะไรขึ้น แล้วไม่พอเหรอ อ่ะหายละเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผมเลิกเล่น SCUM นะฮะ ไอคอมเรามันระดับกลางๆไงแล้วอยู่ดี เราเล่น SCUM frame rate 70อะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีframe rate ตกเหลือ20 17คือ มันเป็นทุกที่นะประเด็นคือเป็นทุกที่เลยอะยืนนิ่งๆก็เป็นผมเลยไม่รู้ว่า แม่งมันเป็นที่ performance เกมใช่ไหม พอเห็นคนบอกว่าแรกๆตอน SCUM เปิดก็เป็นเหมือนกันหลังๆก็แก้ patch กันไปถึงจะเข้าสู่สภาวะลื่นไหลสไลเดอร์ ผมก็เลยไม่รู้แหละ แต่มันไม่ใช่ frame rate แบบปกติอะ frame rate ปกติก็คือ70ที่มันวิ่งอยู่ตอนเนี้ย40 70ตอนเนี้ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันกระตุกเหมือนโหลดอะไรสักอย่าง โหลด item ไม่ก็โหลด people enemy ใช้หมอกให้เป็นประโยชน์รีวิ่งดีกว่า ขอต้อนรับสู่รีสอร์ทคอนดอม hotel มาลีเหรอ มาลีน มาช่างแม่ง ไหนดูซิว่าที่นี่เป็นยังไง โห โห ดีไซน์ดีนะฮะเอาต้นปาล์มเหรอต้นมะพร้าวเหรอต้นอะไรวะเอามาตั้งไว้ด้านในนะครับสูงติดเพดานพอมันสูงเกินไปก็ตัดทิ้งนะครับจะบ้าบอเฮียตัดทีนี่โคตรใส่กำแพงพังทำไงวะเนี่ยไอ้เชี่ยค่าเช่าไม่ถูก เฮ้ยโรงแรมนี้น่าซุ่มว่ะเฮ้ยมันสวยนะเฮ้ยทำไปเล่นไปโอ้ถ้าปิด HUD ได้นี่สวยมากระบบ เว็บแคมใช้ได้ไหมวะ มันต้องซื้อ DLC ป่ะ อ๋อ มันไม่ได้เว้ยเฮ้ย photo mode ใช้ไม่ได้ว่ะ Support Pack 2 อ๋อ ต้องซื้อแพ็คว่ะ เสียงซอมบี้อยู่ขวาครับ เมื่อกี้มันร้องดังมาก อาจจะร้องเพราะเจอคนก็ได้ ช่างแม่ง เฮ้ย ผมยืนบนนี้ได้ไหมอะ ยืนบนต้นปาล์มเนี่ย ขอเรียกว่าต้นปาล์มก่อนแล้ว ต้นมะพร้าว เฮ้ยสวยว่ะ โหนี่เขาแบบดีไซน์ให้เป็นแบบแนว กันซอมบี้เลยนะ เนี่ย ไม่รู้ว่ากันซอมบี้ตกจากตึกตอนที่มันบุกเข้ามา หรือว่ากันซอมบี้โดดขึ้นมากันแน่นะฮะ มีไม่กี่อย่าง อาจจะกัน player ก็ได้ ถ้ามองในแง่ดีคือมันกัน player นะครับ เชื่อไหมถ้าเกิดว่าผมเจอคนแล้วผมยิงนะ ไม่ผมยิงมันมันยิงผมนะ frame rate ผมตกอีกรอบอะเชื่อปะ performance drop อีกรอบหนึ่งอะ <laughs> ผมร้องไห้เลยนะคุณบอกพูดไปเล่น เจอแบบนี้ไปใครจะอยากเล่นนะ เฮ้ยยืนยิงได้เลยนะ มุมที่ได้เปรียบเลยเนี่ย โหยช้อปปิ้งไม่ดูตาม้าตาเรือนี่โดนยืนตรงนี้ยิงได้เลยอะ อันนี้เรามาสำรวจนี่คือเรามาสำรวจแบบจริงๆอะเหมือนแบบ เฮ้ยโอ้โหห้องน้ำแบบทาคอฟเลยอะมีรูอย่างนี้ มีกล่องปืนปะวะ <laughs> โอ้ยเรามาแบบสำรวจจุดซุ่มเลยนะตึกรีสอร์ทนี่คือถ้าเสียงปืนมาด้านนี้นี่คือปีนตรงนี้ยิงได้เลยนะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ โอเคนึกว่าเสียงเท้าเสียงฟ้าร้อง แต่กูก็นั่งฟังซะนานเลยเฮีย เนี่ยตามหลัก common sense นะคุณถ้าเกิดว่าเราทางนู้นรู้ว่ามีคนอยู่ริมหน้าต่างนะ มันจะไม่เล็งบนนี้แน่นอนอ่ะเพราะมันถ้ามันไม่รู้โครงสร้างข้างในนะมันจะเล็งเฉพาะหน้าต่างที่เปิดอยู่อย่างเงี้ยมันจะเล็งรอไว้ส่วนเราที่อยู่ข้างในนะครับใช้ข้างในเป็นประโยชน์ครับ นี่ นะฮะโดดขึ้นมาปุ๊บ แแร่ แร่ เรียบร้อยหมดแล้วเรียบร้อย เนี่ยเอาเป็นแท็กติกยืนยิงบนนี้ก็ได้ เพราะว่ามันเล็ง ตามหลักแล้วก็โผล่มามันจะเล็งเหนือหัวใช่ไหมนี่ประมาณนี้หัวคนประมาณนี้ใช่ไหมมันจะเล็งดักไว้ก็ประมาณเสานี้เนี่ยหัวเราจะตรงประมาณเสานี้ แต่เรากลับมายืนอยู่ตรงนี้อ่ะ คือตรงนี้เราดัก เราเล็งต่ำปุ๊บพอดีหัวเลย จะเล่นง่ายกว่าเยอะโอ้โหบอกเลยว่า นี่คือแบบเรามาสำรวจแบบ ไม่ได้มาแค่เดินผ่านแล้วชมว่าสวยแต่เรามาดูแบบถ้าเราเล่นสู้คนจริงๆอะตรงไหนที่จะได้เปรียบในการเล่นบ้างอุ้ยตรงนี้ปีนข้ามไปข้ามมาได้เนี่ย ตรงนี้ก็เจ๋งนะเนี่ย กูเสียวคนยิงชิบหายเลยสัตว์ อ๋อนี่เล่นอย่างนี้ได้เล่นอย่างนี้ได้ ใช่เอ๋ เป็นแบบ new zone จริงๆอ่ะไม่ใช่แค่วางบ้านวางแบบโมเดลบ้านโง่ๆแต่เป็นแบบ ออกแบบมาคอนเซปต์คือแบบรีสอร์ทริมเล เสียงผีร้องอย่างเงี้ย กลัวเหลือเกินไอ้เหี้ยเอ้ย คอนเซปต์เขาได้นะการออกแบบเขาจัดว่าแจ่มแมวมันอาจจะมีจุด drop ของอย่างโรงตำรวจอยู่แหละเพราะว่าทุกที่มันต้องมีโรงตำรวจไงเมืองใหญ่ๆอ่ะ ก็มีอยู่แค่นั้นอ่ะ แต่ถ้าถามว่าเป็นที่บวกได้ไหมบอกเลยว่านี่สนุกมากนี่จะเป็นจุดบวกที่เยี่ยมมากเลยนะแต่ด้วยความที่ว่า มันเข้าได้ไม่กี่ทางนะดูจาก map เนี่ยเข้าได้ไม่กี่ทาง มันไม่เหมือนกับ map ที่อยู่บนแผ่นพื้นแผ่นดินใหญ่ดูสิอย่างจุดบวก B3 B1 Airfield มันสามารถวิ่งเข้าออกได้จากทุกทิศเลยนะส่วนที่เนี่ย มันได้ทุกทิศจริงแหละแต่ถ้าเราดักหน้าผาเราคุมโซนหน้าผาได้คือ การที่ตี้อื่นจะเข้ามาในตัวเมืองก็ยากอีกแถม หน้าผามันสามารถมองเห็น หลังคาบ้านหลายหลังที่เป็นจุดสูงได้ อันนี้คือการประมาณจากคร่าวๆนะประมาณจากคร่าวๆเท่าที่เราดูมา คือบนเนินเขาที่เราอยู่ตอนแรกอ่ะมันจะมีจุดสูงๆกว่านั้นอยู่แล้วมันมองจุดพวกตึกร้างพวกเคนได้สบายเลยอ่ะผมเลยมองว่าซุ่มในเมืองก็ไม่ใช่ว่าจะได้เปรียบ เพราะงั้นแล้ว แต่ถ้าถามว่าบวกหนุกไหมที่นี่ผมบอกว่าที่นี่เป็นอีกเมืองนึงที่ถ้าได้บวกกันนะนัด war clan กันเหมือนใน WarZ นัดเจอกันเคลียร์วิวมาเลยที่นี่เดือดแน่นอนครับ พื้นที่ไม่ใหญ่และไม่กินสเปคมากสเปคแบบความแรงอ่ะไม่ใช่สเปคพื้นที่อ่ะ บอกเลยว่าที่นี่แจ่ม แจ่มสุดๆนี่ที่แจ่ม แต่เวลา พอหลายคนเยอะๆนะมันจะวิ่งเข้าเมืองยากนิดนึงคุณอาจจะต้องย้ายไปยิงกันในป่าไปเป็นมนุษย์ถ้ำทาซานอะไรก็ว่าไป ตรงนี้มีอะไรวะไม่มีอะไรแล้วเว้ย เฮ้ยตรงนี้เจ๋งนะ ผมวางได้ไหมผมวางสินค้าได้ไหมผมวางสิ่งปลูกสร้างได้ไหม แล้วแต่เซิร์ฟนะครับบางเซิร์ฟก็อนุมัติบางเซิร์ฟก็ไม่อนุมัตินะครับแต่เรามาดูกันว่าถ้าวางได้มันจะเป็นยังไง วางได้เปล่าวะ มันใหญ่ไปอ่ะต้องลองประตูอื่นดู ไม่ได้ว่ะคุณมันอาจ ถ้าจะวางมันต้อง ติดกับกำแพงอะนะฮะ จบแล้วประตูวางไม่ได้คือมึงจบแล้วชีวิต <laughs> ต้องใส่อันนี้ลงไป กำแพงก็คงจะไม่ได้ครับเสียใจด้วยถ้าจะปิดตายก็ต้องล็อกจากหน้าประตูครับล็อกทางเข้าออก โอเค ถือว่าเป็นการเดินสำรวจแบบชิวๆนะ ไม่ได้อะไรมากนะครับมาแบบหาคลิปลงยามว่างเฉยๆไม่มีคลิปจะลงจริงๆเลยมานั่งอัดแบบหาอะไรอัดเล่นๆก็เลยมาพาสำรวจเมืองใหม่ซะเลยไม่ได้สำรวจทั่วถึงแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ถือว่าเรามาเดินดูว่ามีจุดไหนที่น่าเล่นบ้างเนี่ยตอนนี้เราก็เจอละจุดเล่นใหม่เรา แต่ไม่รู้ใครจะมา <laughs> Z1 ที่ว่าเดือดนะ ที่หลายยังเดือดแบบไม่สุดอะไม่สุดเท่า Airfield อะ Z1 อะเพราะว่ามันขึ้นเขาคุมโซนบนเขาได้คือจบเลยนะฮะ Z โอ้โห Z เกือบกูซีดเกือบตกตายแล้วกู Z1 นี่คือขึ้นเขาซุ่มได้หลายตี้ คือถ้าตี้หนึ่งมาหลายคนซุ่มบนเขาได้สบายยึด C1 ได้ Z1 ได้สบายเลย ส่วนที่นี่ก็เหมือนกัน Z1 มันก็เดือดนะครับแต่มันมีน้อยครั้งมันมีน้อยตี้เกินที่จะไปอ่ะมันไม่เหมือนพวก Airport ผมไม่รู้จะบอกยังไงดีวะ แต่ก็นี่คือ Z2 ฮะ โอ้ชั้นออฟฟิศว่ะเอ้ยไม่ใช่ชั้นนั่งเล่นเชี่ยมีบาร์ด้วย เชี่ยเป็นลานกระจก สวยสวยสวย สวยพี่สวยเอ้ย <laughs> ไอ้เชี่ยกระจกแม่งมึงใส่สักกูนึกว่าไม่มีกระจก เชี่ยเอ๋ยแล้วกู โชว์เอ๋ยอีกแล้ว โอ้เชี่ยนกไอสัตว์เอ้ยกูนึกว่าคนนี้อ่ะเห็นมันเหมือนบินชนกำแพงเมื่อกี้ สักพักยิงกูป้างนี่คือแบบนกยิงปืน นกติดขีปนาวุธ โอเค ตึกนี้ก็มีทางขึ้นมาหลายทางอยู่นะสองทาง ก็หลายทางนั่นแหละ โอ้ พอพายุขึ้นผ่านไปแล้วนี่คือแบบ ก็สวยไปอีกแบบนะครับมุมนี้ อาจจะไม่ได้เดินสำรวจเยอะอะไรนะแต่ก็ คุยเล่นกันเกี่ยวกับ map เกี่ยวกับจุด location ใหม่ถือว่า แลกเปลี่ยนความรู้กันมันความรู้ตรงไหนวะแลกเปลี่ยนแบบมุมมองเกี่ยวกับ map กัน ผมมองว่าเจ๋งเลยที่นี่ ดูดิ เหมือนแบบเพิ่งทุกอย่างมันเพิ่งแบบเริ่มก่อสร้างอะ แล้วอยู่ดีซอมไวรัสระบาดอะดูดิ ถ้าแบบดูเป็น story ก็ ยังเป็นรีสอร์ทยังเป็นหมู่เกาะที่ยังสร้างไม่เสร็จเพราะดูจากนี่หลังคายังมีรถ แมคโครโลตัสอยู่เลยนี่แบบนี่เพิ่งก่อสร้างเลยเนี่ย รีสอร์ทชั้นที่2เหมือนตึกใน WarZ map เคลิวูดเลยโคตรเท่ แม่งมีโปสเตอร์แข่งรถด้วยเขาสปอนเซอร์ไหมเนี่ย นี่คือ story เลยนะเมืองยังสร้างไม่เสร็จเลยนะเสร็จไปประมาณ 70% ประมาณนี้แล้วก็โดนซอมบี้บุก โดยเป็น ผลการทดลองจาก รัฐบาลที่รั่วไหลบนเกาะนี้นะครับ หรือไม่เขาอาจจะ หมดงบประมาณแล้วก็ได้ก็เลยสร้างแหล่งท่องเที่ยวทับลงไปในแหล่งศูนย์วิจัยทีหนึ่งเอาเงินมาวิจัยต่อจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ มองในเรื่องได้หลากหลายใครมีเรื่องยังไงเกี่ยวกับ เกมซอมบี้ก็มาพิมพ์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเล่นกันไม่รู้ว่าใครดูถึงตอนนี้บ้างแหละไอ้เหี้ยบ่นโคตรนานเลยกู โอเคครับผมว่าเรามาพอกันแค่นี้ดีกว่านะครับผมว่า เรามาสำรวจเล่นเล่นแค่นี้แหละนะฮะเดี๋ยวไว้ part หน้าเราจะมาดูกันว่ามีที่ไหนให้ไปยิงต่อบ้าง ไม่รู้ว่าจะได้ยิงเขาหรือเปล่านะ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมเราที่สวัสดีครับทุกท่านผม fuck it baby โอรา